ถ่ายงานตัวเองแต่ถ้ามันโป๊ก็ไม่ได้งั้นฉันจะสั่งให้เขาเอาไปทิ้งให้หมด
เป็นใครมาสั่งซื้อ
เป็นพ่อเธอมั้ง
เออไม่ใช่ซะหน่อย
วันนี้แฟนผมมาเปิดสตูดิโอแล้วตอนนี้เขากำลังแต่งหน้าอยู่ไปดูกันว่าแต่งหน้าจัดเกินไปไหมเดี๋ยวผมจะต้องลบเครื่องสำอางออกให้หมดนะผมไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งหน้าจัดเกินไป โอ้โหนี่แก้มแดงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแล้วขนตาก็ยาวเกินไปแล้วทำไมคิ้วหนาขนาดนี้ดูซิทุกสัดส่วนของเธอแล้วปากก็ทำไมชมพูขนาดนี้เนี่ย
อะไรพี่แมนเพิ่งจะทำผมเพิ่งออกไปต่อ
แล้ววันนี้แต่งตัวโป๊เกินไปปะเนี่ยนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่
ยังมีทำผมอีกโอ้โหแต่งเยอะเกินไปที่รักมันไม่ธรรมชาติ
มันถ่ายงานค่ะแต่พอถ่ายออกมาแล้วมันแทบไม่เห็นเลย
ถ่ายงานมันต้องแต่งโอเวอร์นิดนึงใช่ป่ะเออหยวนหยวนวะ
นี่นะคะคือชุดที่ปื้มเตรียมมาถ่ายแบบแล้วปื้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทุกชุดเลย
อะไรมันมีแต่ชุดโป๊
ทำไมอ่ะ
ไหวปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาไปทิ้งให้หมดฉันไม่ให้ถ่ายหรอกชุดโป๊พวกนี้มีแต่ชุดอะไรนี่มันชุดหรือชุดว่ายน้ำมันไม่เหมาะสมถ่ายครีม
สวยไหม ก็ขายครีมนะคะ
ไม่ใช่แต่งตัวโป๊แต่งตัวเซ็กซี่
ก็เพิ่งจะเป็นนางแบบนะคะวันนี้เพิ่งถ่ายงานตัวเอง
ถ่ายงานตัวเองแต่ถ้ามันโป๊ก็ไม่ได้งั้นฉันจะสั่งให้เขาเอาไปทิ้งให้หมด
เป็นใครมาสั่งซื้อ
เป็นพ่อเธอมั้ง
เออไม่ใช่ซะหน่อย